มาดามน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะ มาพบเจอกันในช่วงกินข้าวแล้วความเมามอยหอยขมเพื่อนอุ้ยวันนี้น้อยภูมิใจนำเสนออีกแล้วนะจ๊ะต้มยำปลาเผาะปลาแม่น้ำโขงนะจ๊ะน้ำใสใส่พริกเผารสมือเราเองนะคะรสมือมาดามน้อยแฟนเพจแล้วก็มีข้าวมีแตงกวาแล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องทอดนะคะของคุณแม่ให้เมื่อวานนี้ ยังมีอยู่ จัดกันเลยเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกัน แซ่บอีหลี เผ็ดเปรี้ยวนัวกำลังดีนะจ๊ะเพื่อนๆ ปลาเผาะปลาหนัง น้อยซื้อ ตัวนี้นะคะจากน้ำโขงสดๆไซส์ประมาณโลครึ่ง มา กินน้ำกัน แซ่บขนาด เนื้อเป็นริมๆเลยเพื่อน ใส่เครื่องต้มยำแน่นๆเลยนะจ๊ะ บักพริกบักพริกสดบักพริกสดสดน้ำ กินน้ำกันด้วยค่ะ <coughs> อุ้ย <coughs> ยำบักพริกเนาะจ้ะมันผังเด้ แตงกวาน้ำนะ ปลาร้าทรงเครื่องคุณแม่ก็แซ่บแซ่บ เอามาแจมกันได้ ไม่แห้ง เผ็ดๆหอนๆ ตัวใหญ่ๆ ปลาเผาะนะคะเอาไปทอดเอาไปทำต้มยำ หรือว่าร้านอาหารเขาจะไปทำ ปลาจุ่ม เป็นเมนูปลาจุ่มยอดฮิต ของจังหวัด สมัยแต่อดีต สมัยแต่ละน้อยอายุยังเด็กๆ จะมีชาวประมงเขาไปออก หาตามธรรมชาตินะจ๊ะเนาะ ปัจจุบันนี้เนี่ย เขาจะเอาแม่พันธุ์ มาเลี้ยงในกระชัง ในกระชังน้ำไหลของแม่น้ำโขงนะจ๊ะเพื่อนๆ แซ่บแซ่บ อันนี้เราไปซื้อที่ ริมแม่น้ำโขงเลยนะจ๊ะ เขาจะมี คนเอาขึ้นมาขายตรงท่าเรือ แซ่บคัก อันนี้อีหยังเนาะมัน แซ่บแซ่บ กำลังฮ้อนๆอุ่นๆ ออกจากเตาฮ้อนๆเพื่อสิถ่ายภาพนิ่งเพื่อสิอัดวิดีโอ เรามาแทะหัวปลากันดีกว่า กินข้าวเช้าควบเที่ยงบ่าย 3อีกแล้ว น้อยๆให้เขาสับแบบสำหรับทำแกงเลยนะจ๊ะ สับทำต้มทำแกง หัวใหญ่เติบได้ แซ่บ กินปลาระวังก้าง กินฟ้าวๆไม่ได้ ไม่แห้งขนาดเลย น้อยๆใส่เครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดแบบแน่นๆ อันนี้ส่วนยัง ส่วนปาก <laughs> ส่วนปากส่วนคาง หอมสมุนไพรทะลุจอ กินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บนัว ปลาหนึ่งตัวโลครึ่ง น้าน้อยแบ่งไป เอาไปทอดสองชิ้น ให้คุณโมนี่นะคะ แฟนน้าน้อย ชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็พี่สาวนะจ๊ะ คนที่ป่วย คุณโมนี่แบบกินทอดเปล่าๆ พี่สาวน้อยๆ ทอดแล้ว ใส่ซีอิ๊วให้เพิ่น ที่เหลือหน่อยมาทำต้มยำเหมือนเดิม แซ่บค่ะ เพื่อนเบียร์ ส่วนหาง <laughs> ปลาสดๆ ครับ กินปลามีประโยชน์นะเพื่อนเนาะ ดีต่อสุขภาพสำหรับกลุ่มคนสูงวัยสาวเหลือน้อยหนุ่มเหลือน้อยเหมือนพวกเรา <laughs> นั่นก็เจริญอาหารคือเก่าจ้ะ แซ่บคือเก่า เผ็ดกำลังดี โอ้ย สุดยอด เอาบักแตงอีก <laughs> มีความสุขเนาะ ได้กินอาหารถูกปากถูกใจ <laughs> แล่เอาเนื้อมันมาทำลาบก็อร่อยนะจ๊ะ แล้วก็ดูกมันเอามาต้มเนาะ หลายเทื่อหน่อยๆ จะทำลาบ โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย จะกินหัวปลาเผื่อเด้อ มาแม่ <laughs> กินนำกันแซ่บๆ พูดแล้ว เสียงดูดหัวปลาตวดๆ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ ขอซดน้ำอีกนะ เหลือน้อยหนึ่งสองสามตอนเลยจะไปกินต่อหลังกล้อง <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พบเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยจ้า love love